ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะครูชำนาญการ ข้าพเจ้า นางสาวนุจรี เรือนเจริญ ข้าราชการครูโรงเรียนบ้านโนนกุง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต 3 ประวัติผู้เข้ารับการประเมิน นางสาวนุจรี เรือนเจริญ เกิดวันที่ 1 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2534 ปัจจุบันอายุ 29 ปี 11 เดือน ภูมิลำเนา อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 6 หมู่ที่ 8 ตำบลนิคมสร้างตนเองลำโดมน้อย อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการศึกษา พุทธศักราช 2548 สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนนิคมสร้างตนเอง 2 อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี พุทธศักราช 2552 สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนพิบูลมังสาหาร อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี พุทธศักราช 2557 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตรบัณฑิต สาขาการสอนภาษาไทย มหาวิทยาลัยขอนแก่น พุทธศักราช 2562 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยปทุมธานี ประวัติการทำงาน เข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 22 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2557 โรงเรียนบ้านโนนกุง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศ1โรงเรียนบ้านโนนกุง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ 14 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2560 จนถึงปัจจุบัน งานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ผู้รักษาการในตำแหน่งอันดับหนึ่ง หัวหน้างานบริหารทั่วไป งานเจ้าหน้าที่พัสดุโรงเรียน คณะกรรมการเก็บรักษาเงิน คณะกรรมการประกันคุณภาพภายใน งานทะเบียนนักเรียน งานห้องสมุดและกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน งานนวัตกรรมสื่อการเรียนการสอน งานคัดกรองเด็กพิเศษ และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย การปฏิบัติงานและผลงานต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการ ด้านที่ 1 ด้านวินัยคุณธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่ 1 การมีวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามระเบียบกฎหมายของรัฐ และปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียมประเพณี ระเบียบแบบแผนอันดีงามของสังคม ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนเป็นผู้มีวินัยทั้งในฐานะเจ้าหน้าที่ของรัฐ และในฐานะพลเมืองดี ข้าพเจ้าปฏิบัติงานให้แล้วเสร็จตามเวลาที่กำหนด ปฏิบัติงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมายอย่างตั้งใจ อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการอย่างเต็มกำลังความสามารถ มีความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงาน โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และปฏิบัติตนต่อเพื่อนร่วมงาน นักเรียน และชุมชน ด้วยความสามัคคีมีน้ำใจ ตอนที่ 2 การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยพัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีความรู้ความสามารถที่จะใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ของตนตลอดเวลา โดยการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง เข้ารับการอบรมสัมมนาจนทำให้งานที่ได้รับมอบหมายเกิดประสิทธิภาพสูงสุด มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติงานอย่างเต็มความรู้ความสามารถ ข้าพเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของนักเรียนและบุคคลอื่น โดยการนำหลักธรรมคำสอนมาใช้ในการครองตน ทั้งกายวาจาใจ เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง ข้าพเจ้าได้อุทิศตนในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ ในด้านการให้ความร่วมมือกับทางราชการในหน่วยงานของตนเอง ชุมชน และหน่วยงานอื่นๆ ร่วมสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และประเพณีท้องถิ่นอย่างสม่ำเสมอ ตอนที่ 3 การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ขยันหมั่นเพียรรักการทำงาน ปฏิบัติหน้าที่อย่างเห็นคุณค่าในทรัพย์สินของทางราชการ ละเว้นอบายมุขต่างๆ ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ส่งเสริมให้ผู้เรียนปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับค่านิยมอันดีงาม ประพฤติปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมกับสถานภาพความเป็นครู และดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี ปฏิบัติตนเป็นผู้มีความมัธยัสถ์ ประหยัด และอดออม ตอนที่ 4 ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้าสนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ พัฒนาตนเองเพื่อให้เป็นผู้มีความรู้ความสามารถ เข้าร่วมอบรมตามที่โรงเรียน หน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานอื่นๆจัดอบรม เพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเองและพัฒนาในวิชาชีพ มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการ ทั้งในระดับโรงเรียน ระดับกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษา และระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ในวิชาชีพครูอย่างเต็มความสามารถ ทุ่มเทในการปลูกจิตสำนึกที่ดีให้แก่ผู้เรียน ตอนที่ 5 ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือนปิดบังเพื่อหวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการอย่างเต็มกำลังความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ เท่าเทียมกัน ศึกษาค้นคว้าเพื่อสร้างองค์ความรู้ นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีจิตอาสาจิตสาธารณะ ให้การช่วยเหลือหรือให้ความร่วมมือแก่ส่วนรวม อย่างทุ่มเทและเสียสละ จนสำเร็จเกิดประโยชน์แก่ผู้เรียนและส่วนรวม ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถสายงานการสอน ข้าพเจ้ามีการวิเคราะห์หลักสูตร จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างมีคุณภาพ จัดทำสื่อการเรียนการสอน และนำไปใช้อย่างสอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ มีแฟ้มสะสมผลงานและจัดเก็บผลงานอย่างเป็นระบบ เข้ารับการประชุมทางวิชาการ การอบรม การสัมมนา ผ่านการศึกษาดูงาน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการในโครงการต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ ด้านที่ 3 ด้านผลการปฏิบัติงานสายงานการสอน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่การสอนภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนดังนี้ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียน เพิ่มขึ้นจากก่อนเรียนคิดเป็นร้อยละ 6.14 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปีการศึกษา 2562 เพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา 2561 คิดเป็นร้อยละ 7.63 ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2562 เพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา 2561 คิดเป็นร้อยละ 9.87 และปีการศึกษา 2562 มีคะแนนค่าเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศร้อยละ 1.06 ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ พบว่าผู้เรียนในปีการศึกษา 2562 มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรและสถานศึกษากำหนดไว้ ระดับดีคิดเป็นร้อยละ 55.56 และระดับดีเยี่ยมคิดเป็นร้อยละ 44.44 จากโอกาสที่ได้รับ ความพยายามในการเรียนรู้และการตั้งใจในการทำงาน ทำให้มีผลงานและรางวัลที่ภาคภูมิใจดังต่อไปนี้ รางวัลครูผู้สอนระดับดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เนื่องในวันครูประจำปีพุทธศักราช 2564 ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมประกวดยุวบรรณรักษ์ส่งเสริมการอ่าน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ระดับชาติ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ณ จังหวัดศรีสะเกษ ครูผู้สอนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาไทยคำคมเดิม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ระดับกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่ 8 ศรีนาลาด ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันเรียงร้อยถ้อยความ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ระดับกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่ 8 ศรีนาลาด ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลการพัฒนาคุณภาพอันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเท พัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีแก่ผู้เรียน และพร้อมน้อมรับทุกคำแนะนำ เพื่อนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่นักเรียน ผู้ซึ่งจะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติสืบต่อไป ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ คณะคุณครูทุกท่าน และนักเรียนทุกคนที่ได้ส่งเสริมและช่วยเหลือในการทำงานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา และขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะและเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการไว้ณโอกาสนี้ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ